สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ในครั้งที่แล้วคุณครูได้สอนในเรื่องของอวัยวะภายนอกไปซึ่งมีอะไรบ้างนะมีนักเรียนคนไหนจำได้บ้างคะ ใช่ค่ะครั้งที่แล้วคุณครูได้นำตาจมูก ปาก แขนขาใช่ไหมคะมาฝากนักเรียนแต่วันนี้คุณครูจะนำนักเรียนไปเรียนรู้เรื่องของอวัยวะภายในที่เรามองไม่เห็นกันค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าอวัยวะภายในที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้จะมีอะไรบ้างไปกันเลย มาแล้วค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรูปร่างลักษณะของร่างกายของเรานะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างเห็นอวัยวะภายในร่างกายของนักเรียนมีอะไรบ้างนะที่นักเรียนรู้จัก ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันเราไปฝึกอ่านคำกันก่อนดีกว่าค่ะไปกันเลย
เราไปฝึกอ่านคำกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ สมอง สมอง อ่านว่า สออะสะ หอมอองอหมอง สมอง เยี่ยมมากค่ะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของสมองนะคะ สมองจะมีรูปร่างครึ่งวงกลมคว่ำและมีรอยหยักๆค่ะ นักเรียนเห็นรอยหยักๆของสมองไหมคะ สมองจะมีหน้าที่ในการควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวของเรานะคะ และพฤติกรรมที่เราแสดงออกมา นั่นคือเป็นการสั่งการของสมองนั่นเองค่ะ คำต่อไป หัวใจ หัวใจ อ่านว่า หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ และนี่คือหน้าตารูปร่างของหัวใจที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ หัวใจจะเป็นอวัยวะกล้ามเนื้อ ซึ่งสูบเลือดทั่วหลอดเลือด ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของเราค่ะ คำต่อไป ปอด ปอด อ่านว่า ปออดอปอด และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของปอดเรานะคะ ปอดของเราจะมีอยู่สองข้าง ซึ่งจะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกรวยค่ะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ เหมือนกรวยหรือเปล่า ปอดจะมีหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน จากสิ่งแวดล้อม เข้าสู่ระบบร่างกายของเรา และจะแลกเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบเลือด ออกสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ แสดงว่าปอดมีความสำคัญกับระบบหายใจของเรามากเลยนะคะ ต่อไป กระดูก กระดูก อ่านว่า กรออะกระ ดออูกอดูก กระดูก และนี่คือกระดูกนะคะ กระดูกจะเป็นอวัยวะที่ประกอบขึ้นเป็นโครงร่างที่มีลักษณะที่แข็งอยู่ภายในร่างกายของเรา ซึ่งจะคอยค้ำจุนโครงสร้างของร่างกายเรา และการเคลื่อนไหวของเราค่ะ นักเรียนลองจับที่แขนขาของนักเรียนดูสิคะ มีกระดูกหรือเปล่า ต่อมานะคะ ลำไส้ ลำไส้ อ่านว่า ลออำลำ สอไอใสมิโทไส้ ลำไส้ เยี่ยมมากค่ะ นี่ก็คือรูปร่างของลำไส้นะคะ ลำไส้จะมีลักษณะยาวๆ คล้ายกับสายยางเลย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ เหมือนสายยางหรือเปล่า ลำไส้จะเป็นส่วนหนึ่งในทางเดินอาหารต่อจากกระเพาะอาหารไปสู่ทวารหนักนั่นเองค่ะ ต่อไป กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร อ่านว่า กรออะกระ พออเพาะ ออาอา หออานอหาร กระเพาะอาหาร เก่งมากค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารจะมีลักษณะคล้ายถุงขนาดใหญ่ค่ะ และจะยืดหยุ่นได้ กระเพาะอาหารจะมีหน้าที่ก็คือย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะจำได้ไหมคะ ว่าอวัยวะภายในที่คุณครูนำมาฝากนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกครั้งดีกว่าค่ะ เริ่มจากข้างบนสุดก่อนเลยค่ะ ก็คือสมองนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นกระดูก นักเรียนลองจับดูสิคะว่านักเรียนมีกระดูกที่แข็งแรงเหมือนในภาพของคุณครูหรือเปล่า ต่อไปก็จะตามด้วยหัวใจ และปอดทั้งสองข้างของเราค่ะ และลำไส้ และสุดท้ายก็คือกระเพาะอาหารนั่นเอง บอกใบ้ทายคำ เราไปลองทายดีกว่านะคะ ว่าคืออวัยวะส่วนใด คำใบ้ที่หนึ่ง มีสองข้าง มีลักษณะรูปร่างคล้ายกรวย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย นั่นก็คือปอดนั่นเอง คำใบ้ที่สอง มีลักษณะยาวๆ คล้ายสายยาง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือลำไส้ คำใบ้ที่สาม มีลักษณะคล้ายถุงขนาดใหญ่ ยืดหยุ่นได้ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ คำใบ้ที่สี่ มีรูปครึ่งวงกลมคว่ำ มีรอยหยักๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือสมอง นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมีหลายส่วน เช่น สมอง กระดูก หัวใจ ปอด ลำไส้ กระเพาะอาหาร ซึ่งแต่ละส่วนนะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ กิจกรรมของนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพของอวัยวะภายในร่างกายของนักเรียนนะคะ มาให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ทำเสร็จแล้วให้ส่งในไลน์นะคะ คุณครูรอดูผลงานอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันในวิชาต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ